ก่อนไปดูรายการคุยแซ่บShowอย่าลืม
อุ้ยหล่อจังเลยค่ะ ลืมหมดแล้ว
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ
น่ากดมาก ๆ เลยค่ะ
Subscribe เหรอ
เอ้ย ค่ะ
ไม่ใช่พี่โดมนะ
ค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าทุกงานที่เห็นคุณแม่กับคุณพ่อรับงานเนาะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดจะไปอีเวนต์ต่างๆ เราก็เห็นว่าทุกคนในบ้านก็คือตามกันเป็นแก๊งเป็นครอบครัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องแฝดเองสองคนทำงานด้วย คุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานด้วยแต่ว่าสุขภาพก็คือยังดีอยู่เลย แล้วยิ่งคุณแม่เมย์คือคุณแม่ลูกสามในท้องยังมาอีกหนึ่งเนาะแต่คุณแม่ก็แข็งแรงมาก ต้องถามว่ามีเคล็ดลับอะไรในการดูแลตัวเองบ้างแม่เมย์
ค่ะพอได้มาเป็นคุณแม่นะคะ สิ่งที่ให้ความสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้มาอีกคนนึง่
ใช
เป็นคุณแม่ลูกสามแล้วก็สองคนกำลังแสบสิ่งที่ให้ความสำคัญตอนนี้แล้วก็เลยก็คือแคลเซียม
ค่ะ อืม
แคลเซียมอาจจะเป็นอาหารเสริมที่หลายๆคนมองข้ามนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะคือมันสำคัญมากๆ
ไหนขอดูหน่อย
มาดูไหมดูไหม
ไหนมาดูหน่อยโซขอ
นี่มาดูไหม
ถืออะไร
ดูหน่อยได้
โซมา
อยู่ถืออะไรอยู่
ไหมคะ
ไหนตัวไหนที่แม่กินทุกวันมาให้แม่ดูหน่อย
น่ะที่หนูถือนั่นอะไรครับไหนขอดูหน่อย
ใช่ตัวนี้เลยหยิบมาให้แม่ดูหน่อย
อ๋ออันนี้เอาให้คุณแม่ได้ไหมครับ ไม่ให้แล้วอ๋อ <laughs> ไม่ให้แล้ว
อ้าวโมเน่
นี่เลย
นี่คือยังไงแล้วตัวนี้มันคือมันสำคัญยังไงสำหรับ
โอ้ยน่ารักจัง
คือตัวนี้ค่ะ คือตอนนี้มีตั้งครรภ์ด้วยนะคะคือสิ่งที่แบบเราบำรุงตัวเองตลอดตั้งแต่ท้องน้องแฝดแล้วคุณหมอย้ำเลยก็คือตัวแคลเซียม
ค่ะ เออ
ตัวแคลเซียมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องกินให้ถึงให้ได้รับเพียงพอ
ค่ะ
ค่ะ
ในแต่ละวัน
อืม
แล้วอย่างที่เมย์บอกเพราะลูกสองคนเนี่ยแสบมากเลย แล้วบวกกับการทำงานของเราที่แบบเราทำงานหนักกระดูกก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเนี่ยคือมันแบบนี่มันดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือปกติเมย์แบบทำงานมา10 ปีอะไรเงี้ยเล่นโทรศัพท์หรือว่าแบบใช้ท่าทางเดิมๆมันก็เลยเกิดการปวดหลังปวดข้อปวดเข่ามาโดยตลอด
เออ เออ
ทีเนี้ยมาท้องอีก
ค่ะ
ก็เลยอาหารเสริม
ค่ะ
หลักๆคือคนไทยส่วนมากอาจจะให้ความสำคัญเรื่องผิว
อืม
หรือเรื่องหุ่นหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแคลเซียมอะคือ
ค่ะ แคลเซียมสำคัญมาก
แคลสำคัญมากๆซึ่งตัวเมย์ก็เลยพอเหมือนมามีลูกมาเป็นคุณแม่ลูกสามก็นี่เลยค่ะตัวนี้
อืม
UNC
นี่ UNC
ใช่
แล้วคืออยากรู้ว่าแคลเซียมในท้องตลาดเนี่ยมันดีมันมีเยอะมากเลยอย่างเราเลือกยังไงคะ
อ๋อคือต้องบอกว่ามีโอกาสได้รู้จักกับคุณยูเจ้าของแบรนด์ค่ะตัวนี้ค่ะก็เลยเหมือนคุณยูเล่าให้ฟังว่าคือคุณยูเนี่ยมีลูกโตแล้วก็ลูกสูง
ค่ะ
พ่อเปิดให้พ่อเปิดให้พ่อเปิดให้
นี่
พ่อเปิดให้
ยิ้มหวานให้แม่ค่ะหนูยิ้มหวานให้แม่ ปิ๊งปิ๊งน่ารัก ปากจูโอ้โอ้ไก่เทือนไก่เทือน
หนึ่งเด้อ
นั่น
สะอาด เย้ งั้นเดี๋ยวแม่ขอปากจูบวกน่ารักด้วยได้ไหมปากจูบวกน่ารักเราจิ้มแก้มไปไหนอะ
โอ้ยดูดูดู
ได้เดี๋ยวเอาก่อนปากจูแล้วจิ้มแก้มยังไงอะ โมเน่ดูคุยแซ่บShowทุกวันให้แม่หน่อย
ลูกเอ้ย
เฮ้ยแต่ว่าคอมันหายไปนี่นาคอแบบหมุนน่ะดูคุยแซ่บโชว์ทุกวันนะแม่หน่อย แม่แกะให้เลย
ดูจับเตดู วัน
อุ้ยแม่แล้วคอออกพ่อคอไปไหนแล้วอะ
คอไปไหนแล้ว
วัน อ่ะ
วัน
อ่ะมาแกะเลยเป็นรางวัล
อันนี้
คืออ่ะมีโอกาสได้รู้จักกับคุณยูเจ้าของแบรนด์ค่ะซึ่ง
ค่ะ
นี่
ลูกเขาก็คือหุ่นดีมากสูงมากแล้วก็คุณยูบอกว่าตัว1,000 วันแรกของลูกค่ะสำคัญมากๆตัวเมย์ก็คือ
ดูอะไร
ยิ่งท้องอีกยิ่งอะไรอีกก็เลยยิ่งต้องให้ความสำคัญแล้วตัวเราไม่ได้สูงมากทุกคนรู้ไหม มันเหมือนโอกาสที่เมย์ขาดในชีวิตเลยก็คือในเรื่องของความสูง
ค่ะ แล้วซึ่งที่น้องๆที่พูดคือลูกคุณยูคือสองคนนี้
ใช่
ยืนให้ดูหน่อยสิลูก
เนี่ยโตเป็นหนุ่มแบบสู
นี่
งเลย
โอ้โห
หาทางนี้หาทางนี้
นี่หันไปทางนี้นี่
นี่อันนี้ลูกเขา
ปิดแล้วเหรอปิด
โอ้โห ตัวสูงมาก
1 2
สองคนเลย
ใช่คือถ้าเราได้แบบเหมือนกับว่าบำรุงตัวเองดีๆถึงแม้ว่ากรรมพันธุ์หรือว่าความสูงเราอาจจะไม่ได้มากอะไรอย่างเงี้ย
พ่อแซกกินเขาจะ
เออ
แต่ถ้าเราดูแลลูกเรา
ค่ะ
ตรงหน้าดูแลลูกเราในท้องดีๆอะค่ะลูกเราก็จะมีโอกาสที่จะมีแบบบุคลิกภาพในการต่อยอดในการทำงานที่เยอะ
อืม เออ
ซึ่งตัวเมย์อะคือมีปัญหาหมายถึงว่าเมย์เรียนอะไรก็จะคือเมย์อยากไปสายศิลป์เมย์อยากเป็นแบบเข้าวงการเมย์อยากเป็นแอร์โฮสเตสแต่จริงๆความฝันเมย์กับแบบบุคลิกภาพเมย์มันไปกันด้วยกันไม่ได้มันคือความสูงเมย์ก็เลยต้องมาเป็นแม่ค้า
ค่ะ อืม อืม อ๋อ เออ
นึกออกไหมคะทีเนี้ยแคลเซียมอะเมย์มองว่าถ้าเราแบบบำรุงตัวเองดีๆหรือว่าวางพื้นฐานโครงสร้างชีวิตตัวเองดีๆหรือให้กับลูกบำรุงดีๆอะค่ะลูกเราจะมีโอกาสได้ไป
ครับ
อีกเยอะมากๆตัวเราก็เลยมั่นใจตัวนี้นี่อย่างตัว UNC แคลเซียมตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นผลิต
ไม่แต่คือคนกำลังงงว่าจริงๆแล้วมันของเด็กหรือของผู้ใหญ่
อ๋อทานได้ทั้ง
อ๋อ
มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อ๋อคืออันเนี้ยมันคือไม่ได้แยกว่าเป็นเด็กแล้วก็เป็นผู้ใหญ่เพราะว่าตัวเมย์เองเนี่ยก็ก่อนจะเลือกอาหารเสริมอะไรคือตัวเมย์เองก็อยู่ในวงการอาหารเสริมมา
ใช่
เราก็ต้องดูเพราะว่าเมื่อกี้เห็นคุณลูกป้อนคุณพ่อ
คือเราอยู่ในวงการอาหารเสริมมาเป็นจะ10
ทานได้
ปีแล้วค่ะซึ่งมันไม่ใช่อะไรก็ได้คือแบบมันเยอะมากๆฉะนั้นน่ะเราต้องเลือกของที่มันมีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานจริงๆอย่างตัว UNC แคลเซียมตัวเนี้ยรางวัลเขารางวัลเหรียญทองเนี่ย29 รางวัลแล้วก็อยู่ในตลาดมา8 ปี
อืม
ค่ะ
สิ่งเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่การันตีให้เราได้แล้วว่าแบบ มันมีมาตรฐานจริงๆอะคือการที่เราจะเอาทุกอะไรเข้าร่างกายมีว่ามันไม่ใช่อะไรก็ได้ค่ะยิ่งวันนี้แบบลูกเมย์อีก
ค่ะ ใช่
ลูกตรงหน้าลูกในท้องสุขภาพเมย์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบสำคัญค่ะ
อีกหนึ่ง อืม
อย่างตัวเมย์ก็มั่นใจตัวนี้ค่ะ
นี่ก็คือเรียกได้ว่าเป็นแคลเซียมที่
วุบ
เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาก็ไปวิจัยทดลองด้วยตัวเขาเองแล้วก็มีรางวัลการันตีเพราะฉะนั้นก็คือปลอดภัยทั้งกับคุณแม่แล้วก็คุณลูกด้วยนะคะแล้วก็ ISO แบบยอมรับทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นวันนี้โมเน่กี่เด้อดีคะกี่เด้อคะ
แม่แกะ หนึ่งโด
อันนี้เป็นเรื่อง
ได้เดี๋ยวปิดให้
อันนี้ปิดหรือยังโอเค
อยู่นี่ลูกอยู่นี่ลูก
เอามา
กี่เด้อคะวันนี้กี่เด้อ
ใครพูดหนึ่งเด้อแม่แกะให้เลย
โซกี่เด้อครับโซ
ใครพูดหนึ่งเด้อแม่แกะให้เลย
เยอะดิครับ อุ้ย
1เด้อ
1 เด้อ
กี่เด้อครับ
1เด้อ
8เด้อ
8 เด้อ
1 เด้อ8 เด้อ
10เด้อ
โอ้
10 เด้อได้
10เด้อเลย
10เด้อเลย
แล้ว
เด้อได้แล้ว
กี่เด้อ
UNC UNC
อันนี้เปิดได้ไหม
เปิดแล้ว อันนี้เปิดแล้วลูก
ใช่เดี๋ยวจะแกะให้เนี่ย UNC
UND
โมเน่กินทุกวัน
มันน่าจะโน้ วัน
โอ้ เยี่ยม
โอ้ยลูก
งั้นเรา
กี่เด้อกี่เด้อไป
<laughs>
ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ชนกันค่ะ
เหมือนกันไม่เหมือนกันเลยโอเค
ปิ้ง ตัวนี้ใช่ไหมที่โมเน่แม่กินทุกวัน
โมเน่บอกว่าถ้าใส่มากกว่านี้โมเน่ขาด ทุกวันแล้วเริ่มหายใจไม่ทันแล้วนะคะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์นี้มีนอกจากแคลเซียมแล้วเนี่ยยังมีวิตามินอื่นๆอยู่ด้วยมีอะไรบ้างคะเมย์
ค่ะตัวนี้นะคะนอกจากแคลเซียมแล้วยังมีแมกนีเซียมแล้วก็วิตดีวิซีนะคะที่จะช่วยเรื่องของการดูดซึมต่างๆก็เป็นตัวเดียวที่แบบครบจบทุกคน
ค่ะโอ้ยอยากได้แล้วอยากขายของแล้วใช่ไหมลูก
อยากได้อยากได้
บอกโปรโมชั่นเลยลูกโมเน่
ไม่มีแล้วลูก
นี่ไง
อ่ะ
บอกโปรโมชั่นหน่อยเร็ว
ไหนโปรโมชั่นวันนี้
โปรโมชั่นวันนี้นะคะก็
โปรแบบจัดเต็มนะ
ซื้อตัว
โอจอ ย
UNC Pro Joy นะคะกับตัวนี้นะคะก็
ของเด็กน้อยนะคะตัว
จาก 3,000 กว่าบาทนะคะทุกคนเหลือ 1,980 บาทเท่านั้นแล้วก็300 ท่านแรกจะได้รับกระเป๋านะคะกระเป๋าลากกระเป๋าเดินทางนะคะขนาด
ค่ะ
20 นิ้วมี4 สีนะคะ
1,990
1,990
เดี๋ยวบุมย้ำให้นะคะกับ UNC นะคะ Pro Joint นะคะ1กระปุกแล้วก็แคลเซียม
ค่ะ
CD 1กระปุกปกติเนี่ยราคา
ค่ะ
3,290 วันนี้ 1,990 เท่านั้นและยังมีกระเป๋าเดินทางนี่ขนาด 20 นิ้ว
โอ้
โมเน่
Carry on แบบนี้
โมเน่
พร้อมเที่ยว
ให้กับแฟนๆคุยแซ่บโชว์ไปเลยนะคะแล้วก็มีจำนวนจำกัด
เข็นรถเอ้ยเข็นกระเป๋าสิ ลองถือกระเป๋าสิ
300 ชุดเท่านั้น
ใช้ดีหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะสามารถติดต่อแล้วก็สั่งได้นะคะที่
ลากลาก
ลากไปกลับบ้าน
@unc.health นั่นเองนะคะหรือว่าสแกน QR code
กลับบ้าน
ง่ายที่สุด
ด้านล่างได้เลยนะคะไปไหนคะโมเน่
อันนี้โมเน่ของโมเน่ซื้อแล้ว1
ไปไหนคะ
หมด
โปรค่ะ
ไม่ซื้อแล้วเหรอคะ
โมเน่จัดหนึ่งโปร
โมเน่รับ1 โปรแล้ว
ไหนเราขอดูหน่อยไหนลองแกะให้ดูมา
โอ้ยโมเน่รับ 1โปรแล้วค่
แกะให้ดู
มีส่งฟรีเก็บปลายทางด้วยนะค
ะ
มีเก็บปลายทางด้วยไหนโมเน่ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ะ สแกน QR code ดีที่สุดนะคะถ่ายรูปไว้ก็ได้เนาะหน้าจอนะคะ
ไหนไหนขอดูหน่อยโอ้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 ไหน
ต้องบอกว่าวันนี้มีรุ้นรับรางวัลพิเศษด้วยใช่ไหมคะมีอะไรบ้างเอ่ยสร้อยคอ
โอ้โห อะไรอ่ะข้างในมีอะไรอ่ะ
วัน
ทองคำ
ค่ะวันนี้ก็มีรางวัลพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำแหวนทองคำนะคะแล้วก็อาร์ตทอยต่างๆนะคะก็จะประกาศผลในวันที่
ไหน
23 ธันวานี้ค่ะโปรโมชั่นคุ้มมากๆ
โหร้อยรางวัลนะที่เขาจะแจกเนาะร้อยรางวัลเลยคุณขาคุณตรงนั้นได้กี่เด้อแล้วคะ
เดี๋ยวเขากำลังป้อนนะบูมอยู่กี่เด้อแล้วคะกี่เด้อแล้วคะ
เอามาในป้อนพ่ออีกไหมป้อนแม่อีกไหมป้อนแม่อีกไหมคะมา
เอาฝาอันนี้กี่เด้อแล้วคะเนี่ย
เราย้ำโปรให้อีกทีนะคะย้ำโปรให้อีกทีหนึ่งเนาะ
โอ้ย
UNC Pro Joy นะคะ1กระปุกนะคะกับแคลเซียม CD อีก1กระปุกนะคะปกติแล้ว 3,290 บาทวันนี้ 1,990 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็แถมฟรีกระเป๋าอีก20 นิ้วซึ่งอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะ20 นิ้วโมเน่ได้เอาไปเที่ยวกับน้าบูมแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่โมเน่จะไปเที่ยวกับนะบูม
จะบอกว่ามีแค่300 ชุดนะต้องรีบเลยนะคะขอบคุณครับหลุดแล้วลูก
ขอน้ำ
นี่
ว้า สุดยอด
น้ำ
โทรไปที่ 02 นะคะ 021054888 นะคะ
โอ้ โห นี่ลายแตกจริงๆคุณเขาส่งข้อความมากันแบบไม่หยุดเลยนี่ลายแตกมากแตกแตนจริงๆของแท้นะคะเพราะฉะนั้น รอแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าหลายๆคน
คุณสแกน QR code ได้อีกนะ
หนึ่งเดือด้วยแปดเดือด้วยนะจ๊ะ
ใช่ นี่
กระเป๋ามีสี่สี
กระเป๋ามีสีเลือกได้นะ
โอ้โห
โอ้ลืมไป
แล้วอยากจะถามว่าวิธีกินอันนี้คือหลายคนถาม
ของ
เดี๋ยวแม่เก็บเดี๋ยวป้าเก็บ
วิธีกินกินยังไงคะป้อนแม่กินค่ะไม่มีน้ำด้วย
เอาน้ำ
น้ำหน่อยน้ำ
วิธีทานยังไงคะ
ตัวนี้ก็คือที่เมทานนะคะก็จะเป็นหลังอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะทุกคนก็คือทานง่ายมากบำรุงวันละ2แคปซูล
ค่ะ
ได้เลยเนี่ย เราป้อนกันทุกวันอยู่แล้ว
นี่
จริงๆจริงๆกิน1ตอนเช้าก็ได้หรือว่าจะกินก่อนนอนก็ได้นะคะ
เฮ้ยมีหลายใบเลยอุ้ยโมเน่เอาใบไหน
นะจริงๆคุณแม่เขา2เพราะว่าคุณแม่เขามีน้องอยู่ในท้องด้วยแต่ว่าถ้าเป็นคนปกติ1แคปซูลก็เพียงพอแล้วนะคะ
โมเน่เอาใบไหนคะ โมเน่เอาใบไหนโมเน่เอาใบไหนเอาเร็วๆเลือกเลยเลือกเลย
โอ้โห 4 สีแม่จ๋ามี300ชุดมันเกินแล้วไหมนี่ฮือยังทันไหม
ทันได้ไหมอ่ะได้ไหมมีสีนะกระเป๋าโมเน่เอาสีไหนคะกี่เดอร์ต้องสั่งกี่เดอร์ถึงได้เนี่ย
วันนี้ป้อนพ่อไหมป้อนพ่อเลยอีกอันป้อนพ่ออีกเม็ดนึงลูกมา
โปร
ป้อน
ป้อน
จอย
พ่อหน่อย
พ่อแล้วเดี๋ยว
จอย
1
อันนี้
หนึ่งเดือนได้ไป
แล้วก็เป็นตัว UNC นะคะที่เป็น
แคลเซียม
CD 1อีก1กระปุกเนาะ
ได้มาป้อนแม่มา
อันนี้ต้องเปลี่ยนอัน
เป็น 1 แถม1นะคะ
ป้อนบ้าง
พ่อกินสองได้เลย
1,990 นะคะ
ไปป้อนพ่อมา นี่โซ
UNC โปรจอย1กระปุกนะคะแล้วก็แคลเซียม CD อีก1กระปุกนะคะจาก
ไม่ต้องเยอะนะ
3,290 บาทเหลือ 1,990 บาทนะคะสแกน QR code ได้เลยนะหรือว่าโทรไปที่ 021054888 ก็ได้นะคะ
พ่อ
นี่รีบเลยรีบเลยนะคะสแกน QR code นะคะจัดไปเลยแบบเต็มๆเลยนะคะใครอยากจะแข็งแรงสุขภาพดีนะคะ
นี่คู่นี้
ก็อย่าลืมนะคะ
LINE แอดก็ได้นะ LINE แอดนะคะ
Line Facebook นะคะ @unc.health นั่นเองนะคะหรือสแกน QR code ได้เลย 02 นะคะ 1054888 นั่นเองนะคะ
โซพูดว่าหนึ่งเด้อ
นี่
โอเคยังคะกี่เดอร์คะอ่ะขอสัมภาษณ์กี่เดอร์แล้วเอาไปเลย
คุณยัง
มาป้อนแม่มาป้อนแม่
ชีวิตยังผูกพันกับสินค้าอยู่เลยดูสิ
มาป้อนแม่มาป้อนแม่มา
ยังอยากจะขายอยู่
หนึ่งเด้อห้าเด้อแปดเด้อ
อ่ะ กี่เด้อลูก
หนึ่งเด้อ
หนึ่งเด้อห้าเด้อแปดเด้อ
อ่ะ
ป้อนพ่อหรือยังวันนี้
ไปไหน
ป้อนพ่อด้วยป้อนพ่อด้วย
พ่อไม่เห็นโมโน่
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ป้อนพ่อหน่อยพ่อไม่กินเลย
อ่ะพักกันสักครู่ดีกว่านะคะ เปิดน้ำบูมเปิดเป็น10กระปุกแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งไปเปิดกระปุกให้หลานก่อนหลานให้เปิดกระปุกไม่หยุดเลยช่วงหน้าจะมาอัปเดตเรื่องราวดราม่าแล้วก็คดีความที่เกิดขึ้นด้วยว่าเป็นยังไงหลายคนติดตามนะคะอ่ะค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะคนสวย
แล้วบอก อ๋อ ใช่ เดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บshow เสร็จแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเย้เย
บายบายบายลูก บา
้
ยจุ๊บบายด้วยค่ะ
โซ
ปากจู โมเน่ดูคุยแซ่บshow ทุกอะไร คุยแซ่บshow
คุยแซ่บสุด
เอาใหม่โมเน่ดูคุยแซ่บshow ทุกอะไร
มันน่าดู จะ
เย้
เอ๊ะ
1เด้อ5เด้อ8เด้อ อ่ะปิ๊งปิ๊งปิ๊งให้พี่ๆหน่อยค่ะ ฝากจูด้วย
ได้ครับ
ไก่เทือนรอบหนึ่ง
เดือนเดือน เดือนดา บาปูดาดีนา
เย
ทะเลสนุกจริงเออ
้